โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับก็คือวันนี้ผมไปได้รถตัวใหม่มาแล้วครับทุกคนครับนี่รถตัวใหม่ในที่นี้ครับก็คือเป็นรถ รถอะไรวะรถดูดน้ำนะผมนะวันนี้ได้มาเป็นชุดเลยมาดูกันว่าวันนี้มันจะดูดได้หรือเปล่าหลังจากที่เราทำมา2วันไม่ดูดไม่ได้เลยโอ้โหไปดูเกมกัน นี่มาแล้วนี่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นรถเก่าครับเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนรถ เดี๋ยวเราเปลี่ยนรถใหม่กันไปกันเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนรถใหม่นะครับคันนี้ไม่ใช่นะคันนี้ไม่ใช่นะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยลืมเอาสายยางออกเอาสายยางออกก่อนสายยางออกก่อน เฮ้ยออกไปหนี เอ๊ะไม่ได้เรื่องเลยไอ้บ้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้หนีนะครับทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถคันใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ซื้อนะมันอยู่ในร้านค้าแหละแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูเลยเดี๋ยวพาไปดูพร้อมๆกันในร้านค้าเลยนะครับผมนะ ไปกันเลยครับผมไปกันเลยไปกันโลดนะครับผมแหม ไปกันโลดไปกันโลดนะครับผม โอ้ไปกันเลยเฮ้ยทำไมมันติดอย่างนี้วะเนี่ยฮอตบัตโถเฮ้ยคนจะทำมาหากินเนี่ย นะผมก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยละกันนี่ครับผมก็ไปกันเลยนะครับผม ทำไมมันติดซ้ายติดขวาอะไรอย่างนี้วะเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวขอแยกขับจอยนะครับผม ไปกันเลยครับเดี๋ยวเราดูสระนี้ด้วยนะเนี่ยอีกสระนึงอ่ะ มีหลายสระอยู่นะที่จะดูดนะครับผม ซึ่งมันยังหารถดูดไม่ได้เลยนะครับผมนะโอ้โห ยังหารถดูดไม่ได้สักทีเลยเนี่ยจะดูดอยากดูดสระแล้วเนี่ย เดี๋ยวซอยนี้ใช่ปะอ๋อใช่หรือเป็นซอยหน้าก็ได้โอ๊ย ชนก็ที เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมมาดูกันเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมมาดูกันเลยฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง มาดูกัน ไปกันเลยไปกันเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกูสวัสดีใครไม่รู้ว่าสวัสดีอย่างเดียวอะนะครับผม เฮ้ยมันติดอะไรอ๋อมุกกี้ใครมาทำมุกกี้หล่นแถวนี้วะเนี่ยฮัลโหล ตายเถอะซาร่า มาแล้วครับมาแล้วลูกจ้า เดี๋ยวเราจะทำการ ขายนะครับผม ขายอีก2ตัวนี้ออกไปนะครับเดี๋ยวผมทำการขายแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเอามาผมทำการขายไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า รถใหม่ของเรามันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวกดตัว P ขึ้นมาเลยนี่ปึ๊บนี่เลยเซตมาเป็นเซตเลยนะทุกคนนะ เนี่ย คือมีสายยางมีอะไรพร้อมเลยอ่ะโอ้โหเราจะซื้อสายยางใหม่ไหมหรือเอาสายยางเดิม ผมว่าสายเดิมก็ได้มั้งคิดว่านะ สายเดิมก็ได้มั้งเนาะ สายเดิมที่อยู่หน้างานเราอะเดี๋ยวผมจะทดลองเอาตัวนี้ไปเลยเนี่ยไอตัวหัวลากไอตัวพ่วงลากเนี่ย ไปเลยนะครับผมนะ ซึ่ง แล้วที่ดูดมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยฮะ ที่ดูดมันอยู่ตรงไหนนะทุกคน มันไม่มีที่ดูดนี่หว่าเดี๋ยวนะ มันไม่มีที่ดูดอ่ะ แสดงว่าคันนี้มันต้องถอยลงไปในน้ำเลยนี่หว่า ถ้ารถมีที่ดูดมันต้องเป็นแบบรถพวกรถอย่างนี้เนาะงั้นเดี๋ยวเราเอารถอันนี้ไป เอา อันนี้ก็ไปได้นี่แต่ว่า เราจะเอารถคันนี้ไปดีกว่าเนาะนะครับผมเอาคันนี้ไปเป็นรถน้ำเลยเนี่ยเป็นรถดูดน้ำเลยเนี่ยลองคันนี้ไปเลยแล้วกันนะ คันนี้มันคืออะไรคันนี้น่าจะเป็นคันเดียวกันนะครับทุกคนน่าจะเป็นคันเดียวกันแล้วอันนี้มันทำไมมันคืออะไรเนี่ย อ๋อนี่มีแต่พ่วงแล้วหารถ มาใส่เอง เฮ้ยแต่มันอันนี้ได้นะ อุ้ยแต่มันเปลี่ยนสีได้นะเนี่ยนี่ไงรถใส่ของเรา อ๋อนี่ไงรถใส่ของเราเนี่ย ใช่ปะ ใส่ได้ไหมไม่น่าจะได้ปะ งั้นเดี๋ยวผมเอารถคันนี้ไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวใครไม่ชอบตรงนี้ก็กดข้ามได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองดูดกันนะว่าจะดูดได้หรือเปล่านะ โอ้ ว้าวรถดูดน้ำใหม่ครับผมโอ้มีกระจกมีไฟด้านหน้าด้วยโอ้สว่างมากเลยอ่ะว้าว อันนี้เป็นรถดูดน้ำเฉยๆนะทุกคนไม่ใช่ รถดับเพลิงนะ รถดูดน้ำนะครับแน่เป็นไงเรา มาดูกันครับผมมาดูเอ้ยเดี๋ยวเยอะลืมมองทางดิ โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลยครับไปกันเลยอ่ะ <laughs> มาดูกันนะครับผมว่ารถคันนี้มันจะดูดน้ำได้หรือเปล่านะครับผมนะ ดูกัน ปืน คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เหรอคือรถในเกมนี้มันเกียร์ออโต้กันหมดเลยว่ะทุกคน ไป เกียร์ออโต้เกือบหมดอะนะครับผมนะ เดี๋ยวคลองนี้เดี๋ยวผมก็จะกลับมาดูดนะทุกคนนะ รู้สึกว่ามันจะเริ่มตันแล้วครับตอนนี้นะครับเรา อันนี้ไปตั้งแต่นานแล้วใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร เรา อะไรวะ เราลอกไปตั้งแต่นานแล้วใช่ไหมรู้สึกว่าตอนนี้ฝนตกบ่อยก็จะเริ่มตันอีกแล้วนะครับผม มาแล้ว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  เข้าได้ป่ะเนี่ย เข้าได้ไหมเนี่ย โอ้เข้าได้เฉยว่ะอะไรวะเนี่ย โอ้กว้างกว้างกว่าเดิมอีกกว้างกว้างมาก โอเคมาแล้วครับมาดูกันว่าเราจะดูดได้หรือเปล่านะครับมันจะพอหรือเปล่าว่าสายยางแม่งก็บั๊กชิบหายไปบอดเลยเนี่ย สายยางแม่งก็บั๊กจังเลยเนี่ย มาแล้วครับรถดูดน้ำใหม่ครับผม รถดูดน้ำคันใหม่ของเรา มาแล้วจ้า รถดูดน้ำคันใหม่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราลองไอ้นี่ดูนะครับ เดี๋ยวทดลอง เอานี้มา นี่ ครับ ทดลองเอามาใส่นะครับผม ปึ๊บกึ๊บนี่นะครับผม เฮ้ยแต่มันไอเนี่ยมันเหลือตั้งเยอะ เอ้ามึงจะถอดทำไมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ผมว่าผมขายไอ้นี้แล้วผมไปซื้ออันใหม่ดีกว่าเนาะ ผมว่าผมขายทิ้งเลยดีกว่ามันติดมันบั๊กอะไรไปทั่วแล้วเนี่ย อุ้ยบ้าเดี๋ยวผมขออนุญาตขายแล้วก็ เดี๋ยวไปซื้อไอ้นี่ใหม่เจอกันอีกทีนะครับผมนะ อ่ะมาเรียบร้อยแล้วคืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะดูดได้จริงๆหรือเปล่าครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องลองดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปเอา สายยางใหม่ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยว่ะโอ้โห ก็ยังว่าแหละมันรู้สึกว่ามันจะลำบากนะทุกคนมันไอเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรมันดูดยากมากนะทุกคนนะ มันไม่มีสูบซิ่งหรือไงวะคือถ้าสระแบบนี้มันใช้สูบซิ่งไม่ได้นะมันต้องใช้รถดูดแล้วไปเททิ้งนะทุกคนนะ เพราะว่ามันอยู่ในเมืองนะมันอยู่แบบเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในชุมชนนะครับผมนะ มันไม่สามารถใช้สูบซิ่งได้นะครับผม อันนี้เป็นรถเกียร์นี่ว่ารถเกียร์ โอเค แหวบืดบืดบืด รถไอยาวๆที่ใช้ ที่ต้องใช้หัวลากอ่ะผมมองว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นรถส่งน้ำมากกว่านะทุกคนนะไม่น่าจะใช่รถ ไม่น่าจะใช่รถดูดน้ำนะครับ แต่คันที่เราขี่ไปผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือรถดูดน้ำหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา ซื้อสายยางก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับ ซื้อสายยางหน่อยละกันเนาะ เอาสีอะไรดีสีเขียวแล้วกันเนาะ สีเขียวเอามีข้อต่อด้วยโอเคสัก6เส้น1 2 3 4 5 6โอเคไป เดี๋ยวเอาขึ้นรถกันเลย6เส้นนะครับผมทั้งหมด6เส้นนะครับ6เส้นด้วยกันในที่นี้นะครับ มารับสายยางแล้วครับเปิดกระบะ โอเคนะครับผม ขออนุญาตเอาสายยางขึ้นรถนะครับผมว่าน่าจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีกแน่นอนครับผมว่านะ โอ้โหดูมึงจะทะลุทำไมนะกูอยากรู้เนี่ยฮะ โอ้ยหน่อย ปึ๊บ วางไป เอ๊บเอ๊บ เอ๊บเอ๊บเอ๊บวางไปวางไปวางไป ครับวางไปวางไปปุ๊บนี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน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 เลยมาดูกันเลย มาดูกันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอึ๊บโอเค มาดูกันเลยมาดูกันเลยทุกคน แฟบบึ้มเอ้ยจะไป อย่าลงมาดิลูกพี่เอ้ยดูมันติดแล้วมันจะออกได้เปล่าเนี่ย เอามึงอยากอยู่งี้มึงก็อยู่งี้ไป ขึ้นรถเอาขึ้นรถไม่ได้ทำไมวะเนี่ยเหรอ ขึ้นรถโอเคมันอยากอยู่งี้ครับทุกคนครับกด L เพื่อล็อกครับผมนะโอเค ไปครับ เดี๋ยวเราเอาไปที่หน้างานเลย นะทุกคนนะโอ้โห มันลำบากยากเข็นสักแค่ไหนเนี่ยกับการดูดน้ำออกจากสระนี่นะผมนะ คือเรา รับงานไว้แล้วนะทุกคนเรารับงานไว้แล้วเราก็ต้องมาทำนะครับนี่ คือเรารับงาน ลอกนะครับผมเราต้องดูดน้ำออกก่อนนะครับผม ซึ่งการดูดน้ำมันดูดยากชิบหายนะครับผม โอ้โหคือดูดน้ำ เมืองไทยก็ใช้สูบใช่ไหม สูบซิ่งอะไรอย่างงี้นะผมนะ แต่ว่าในเมืองนอกนี่เขาไม่มีครับสูบซิ่งเขาต้องใช้รถใช้ท่อแบบนี้นะผมนะ มันก็อาจจะช้ากว่านะครับเมืองไทยนี่ประดิษฐ์อย่างเดียวครับทุกคนครับ ประดิษฐ์ดัดแปลงนี่ให้เมืองไทยครับนะส่วนผลิตออกแบบนี้ให้เมืองนอกครับผมนะ แหมมันสุดยอดมากเลยนะเนี่ยโอ้โห ไป ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วมาแล้วครับ ท่อมาแล้วครับท่อมาแล้วครับ ถ้าไม่มีท่อ ก็จะไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ถ้าไม่มีรถอันเนี้ย เดี๋ยวขออนุญาตขยับรถเข้าไปอีกก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าไม่มีท่อก็ไม่สามารถดูดน้ำได้นะทุกคน โอเค แม่มันจ้าซะเหลือเกิน ขออนุญาตขับรถขออนุญาตขยับรถเข้าไปอีกนะครับผม มึงหล่นเอาหล่นหมดเอาหล่นหมดเอาเอ้ย โอ้โหอะไรของพี่แกครับนี่ฮัลโหล ดูท่อเต็มเลยนะ ไปลืมดับเครื่อง ก็ได้กี่นาทีวะเนี่ยกูเพลินซะเหลือเกินเนี่ยนะครับผมเฮ้ยอย่าปิดดิไม่ได้ปิด เปิดถ้ากระตุกคงขออภัยนะคน วูเส้นใหญ่มากเลยอ่ะ เราต้องเอาฝั่งนี้นะครับมาต่อกับอันนี้ ต่อกับรถนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อกึ๊บเอาแล้วมึงไปต่ออะไรฝั่งนั้นเราโอ้ย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
มึงไปต่ออะไรฝั่งนั้น เราจะผมจะต่อฝั่งนี้ ต่อตรงนี้เนี่ยต่อปึ๊บ มันต้องอย่างนี้ดิโอ้โห แม่ อันนี้ก็แล้วจากนั้นก็ต้องเอาฝั่งนี้นะทุกคนฝั่งที่มันมีข้อต่อนะครับ มาต่อนะครับเฮ้ยไม่ได้ดิมันต้องเอาฝั่งนี้ดิถูกแล้ว ฝั่งนี้มาต่อตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ตึ๊บ นี่ อันนี้ก็ลากมาฝั่งนี้หน่อยลากมาน้ำดิ นี่ครับผม คือคอมเมนต์นี่ผมอ่านอยู่นะทุกคนว่ามันต้องกดตัวอะไรกดตัวอะไรนะครับ คือ บางคอมเมนต์ก็มั่วนะบางคอมเมนต์ก็อาจจะเป็นจริงนะครับนี่ ปึ๊บ คือคำสั่งที่จะกดได้ก็ต่อเมื่อมันขึ้นอยู่บนมุมซ้ายบนนะครับคำสั่งที่จะกดได้นะครับ ก็ ถ้ามันมีคำสั่งตรงมุมซ้ายบนมันก็กดไม่ได้นะทุกคนนะ เฮ้ยเราต่อลงมาแล้วเฮ้ยทำไมสีเขียวมันต่อง่ายอย่างวะเนี่ย ต่อง่ายกว่าอันแรกอยู่เนาะ เอาอีกสักเส้นไปอีกสักเส้นไปอีกสักเส้นไป อีกสักเส้นไป จึ๊บเราต้องหันหน้ามาฝั่งนี้นะครับ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บโอ้โหมึง ต้องให้มันขึ้นรูปมือ โอ้ยเฮียแม่งหมุนอย่างเร็วเลย ไปลงไปลงไป เฮ้ยมันมาตามเราไหมเนี่ยมันไม่มาตามเราวะ เอาเชียช้อปปี้ เอามันไม่มาตามเราอ่ะ ถ้าไม่ได้ผมดูดเลยนะถ้าไม่ได้อ่ะ ลงมาดิลงมาตามเราดิ ปึ๊บ เนี่ยสังเกตมุมซ้ายบนนะทุกคนมันจะมีคำสั่งนะครับ มันจะมีคำสั่งให้กดนะ คือ มันต้องขึ้นคำสั่งตรงมุมซ้ายบนเท่านั้นนะครับถึงจะกดได้นะ ไปเดี๋ยวเราลองดูดดูดิมันจะดูดได้เปล่า เขาบอกให้กดตัว H ครับทุกคนครับ ดูดยัง กดตัว H แล้วไงต่อวะเนี่ยกดตัว N ตัว N แล้วไงวะ ตัว N เปิดฝาถัง เปิดถังแล้วไงอ่ะ ฮะ กดตัว Z ตัว Z แล้วไงกด Ctrl I กดแม่งทุกตัวกลัว กดมันทุกตัวแล้วไงต่อวะเนี่ยเดี๋ยว ตัว H มันจ้างคนงานนะทุกคน Ctrl I นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร แบบ เริ่มอะไรอย่างงี้นะผม มันดูดอยู่หรือเปล่าวะไหนผมลองปล่อยไปสักพักดูนะทุกคน เดี๋ยวผมลองปล่อยไปสักพักดูนะว่ามันจะ ว่าน้ำมันจะลดหรือเปล่านะ <laughs> ลองดูนะ เนี่ยผมว่ามันไม่ลดเลยนะเนี่ยน้ำเนี่ย น้ำมันล้นหรือเปล่าวะเนี่ย ผมว่าน้ำมันไม่ล้นเลยนะเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยกูติดเดี๋ยว หรือว่าอันนี้มันไม่ใช่รถดูดน้ำอีกเหรอเนี่ย มันเป็นรถเหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ไงอันนี้เปิดอยู่นี่ถังเปิดอยู่นี่ตอนนี้เปิดอยู่นะครับ อ๋อ มันกดได้ป่ะสวิตช์พวกบ้าเนี่ย กด N คือเอา น้ำมันไม่เข้ารถเลยอะ น้ำไม่เข้ารถเลยว่ะทุกคนเอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีกับชีวิตวะเนี่ย คือมันไม่ดูดน้ำให้เลยอะ เอาไงดีวะเอาไงกับชีวิตดีวะเนี่ย มึงให้กูทำไงวะเนี่ย กด N N มันเป็นการเปิดไอ้นี้นะเปิดฝาข้างบนน่ะ จืด ผมก็นึกว่ามันจะดูดน้ำ กด C กด Z กดอะไร หวาน มันต้องแบบเร่งเครื่องอะไรอย่างงี้เนาะ ว่ะ ไอ้เหี้ยมึงดูดไม่ได้จริงๆเหรอวะเนี่ยน้ำเท่าเดิมเป๊ะเลยเนี่ย แล้วเราจะลอกคลองไงเราดูดไม่ได้เนี่ย แล้วเราจะลอกสางไงวะเนี่ย งงนะเนี่ยงงนะเนี่ยฮัลโหล ไอ้เหี้ยดับเครื่องดีกว่าเว้ย แม่งดูดไม่ได้สักทีอะไรวะเนี่ยมันเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โหโอเคครับทุกคนครับนะก็ มันก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมนะ แล้วมันทำไงจึงจะดูดได้วะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตไปดูใหม่อีกแป๊บหนึ่งนะไม่ว่าจะลดอะไรมันก็ดูดไม่ได้อยู่ดีนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาจัดการให้มันได้จนได้อะนะครับผมนะ นะครับเอาใหม่ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ